กิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยบ้านแสนสุขกับครูอีฟ บ้านหรือที่อยู่อาศัยนะคะ มีความสำคัญต่อคนและสัตว์นะคะ เพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในบ้านนั่นเอง เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าบ้านมีกี่ประเภท ใช่แล้วค่ะ 3 ประเภท ประเภทที่ 1 บ้านฟาง ประเภทที่ 2 บ้านไม้ และประเภทที่ 3 บ้านปูนหรืออิฐนะคะ จะแข็งแรงที่สุดนั่นเอง วันนี้ครูอีฟจะมาสอนเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์บ้านแสนสุขนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีสีกาว กรรไกร ดินสอ ไม้บรรทัด กระดาษ A4 กระดาษการ์ดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เป็นการพับกระดาษเป็นตัวบ้านนั่นเอง โดยเริ่มจากการพับกระดาษครึ่งหนึ่งนะคะ และพับด้านซ้ายนะคะ ให้ห่างออกจากจุดกึ่งกลางเล็กน้อยค่ะ เมื่อพับด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการติดกาวให้เรียบร้อยเลยค่ะ พับด้านขวานะคะ ทับรอยกาวที่เราแปะไว้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาพับด้านบนของกระดาษค่ะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ เด็กๆกะเอาก็ได้ค่ะ ให้พอประมาณและพับลงมาเลย พับแล้วนะคะ ก็ค่อยๆกางออกนะคะ และพับด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ เข้าไปให้เหมือนรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ จะมีรูปสามเหลี่ยมด้านบนและด้านล่างนะคะ ตอนนี้ เมื่อเราเห็นสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ เราก็พับลงมานะคะ โดยเลยจากจุดกึ่งกลางเล็กน้อยค่ะ และพับด้านล่างนะคะ ขึ้นไปทบด้านบนนะคะ เลยจุดกลางเล็กน้อยเหมือนกันค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็ติดกาวให้เรียบร้อยเลยค่ะ พอติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราได้ออกมานะคะ จะคล้ายๆถุงนะคะ ถุงกระดาษนั่นเอง ค่อยๆกางออกนะคะ เราจะได้เหมือนถุงกระดาษเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการตกแต่งบ้านแสนสุขนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ เรานำถุงกระดาษที่เราพับไว้ตอนแรกนะคะ มาพับด้านบนลงค่ะเล็กน้อยเพื่อที่จะเป็นหลังคาบ้านนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็มาตกแต่งตัวบ้านกันก่อนเลยค่ะ ครูอีฟนะคะ วาดภาพเป็นประตูและหน้าต่างนะคะ เป็นโครงร่างไว้ก่อน และนำกระดาษนะคะ สีต่างๆมาตัดหรือฉีกปะลงไปเลย หรือว่าเด็กๆนะคะก็สามารถใช้สีนะคะในการระบายสีได้ด้วยค่ะ ตามจินตนาการเลยนะคะเด็กๆ ตกแต่งระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยๆกางบ้านออกเลย และนำกาวนะคะมาติดเป็นหลังคาบ้านค่ะ ไปนะคะเราก็นำตัวบ้านนะคะ ติดกาวลงในกระดาษการ์ดสีเขียวอ่อนนะคะ ที่เตรียมไว้ได้เลย เพื่อเป็นฐานนะคะ แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะเด็กๆ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ บ้านแสนสุขของพวกเรา เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย